สุดยอดเลยอาจารย์อาจารย์ทำไมลูกค้าหน้าเด็กเนี่ย
เขาเป็นเด็กอยู่
อาจารย์ อาจารย์ไปทำอะไรให้เนี่ย
เขายังเป็นเด็กลองคุยเขาก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะคุยด้วย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยอะสวยมากเลย
สวยมากเลยเนี่ย พี่พี่รัตนานะครับ
ค่ะ
อายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
ใช่ค่ะ
มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
เออพี่มา mini FACELOCK ทำ FACELOCK กับทำตาใช่ใช่ใช่
baby baby face lock เนาะ ตานี่ทำไปนานนะครับเนี่ย
ทำได้ประมาณสองสัปดาห์กว่าๆค่ะ
สองสัปดาห์
ใช่ใช่
โอ้โหตาแบบเป๊ะมากเลย
อืม
ทำไมมันดูบวมน้อยมากเลยครับเนี่ย
ก็ ที่นี่ทำดีนะคะก็คือทำให้ คือแผลมันบวมน้อยมากนะคะ
เห็นกระซิบบอกว่าพาเพื่อนมาด้วย
ใช่ค่ะ
เพื่อนนั่งอยู่ตรงไหน
นั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ
ถ่ายติดหน่อยได้ไหม
ได้ได้เดินไปเลย
<laughs> เพื่อนมา พาเพื่อนมาด้วย
เอามาแล้วเหรอ
พาเพื่อนมาด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูรูปก่อนทำพี่เขาจริงๆพี่พื้นฐานพี่สวยเหมือนดาราจีนอยู่แล้วนะ
อะไรนะคะ
หน้าเหมือนดาราจีนคนหนึ่งอยู่แล้วผมว่าหน้าพี่เหมือนดาราจีนคนหนึ่ง
เหรอ
นี่ครับใครที่ดูอยู่นะครับอายุสี่สิบเก้านะครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับเพิ่งปริ้นมาร้อนๆเลยนะครับโอ้โห
อือหือ
ก็
คือคือพี่ทำอะไรไปบ้างนะครับ
โอ้พี่ทำตากับ ดึงหน้าค่ะ
รูปรูปนี้ทำตายัง
อันนี้พี่ติดติดพี่ติดสติ๊กเกอร์ตามาหรือเปล่า
ยังค่ะ เอาไม่ค่ะไม่ค่ะ
นี่คือตาที่เพิ่งทำ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสะพรั่งมากเลยเฮ้ยวันนั้นผมเห็นพี่พี่ไปติดขนตามาเพิ่มด้วยมั้ยเนี่ย
อ๋อ
ทำไมสวยขึ้นน่ะ จำไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห แล้วแล้วตอนทำเนี่ยทำไมพี่เลือกที่นี่ครับเนี่ย
ก็
โทษทีนะ
ค่ะ
เอ้ยอาจารย์อาจารย์ทำอะไรหอมแก้มโอ้โห โอ้ตอนนี้อันนี้อาจารย์ชลธิศบอกเหนื่อยครับลูกค้าเยอะครับวันนี้
ลูกค้าเยอะวันนี้ฮะ
ลูกค้าเยอะมากเลยครับนี่เราให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับนี่ครับ นี่นะสวยมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะก็ต้องขอบคุณที่นี่ไงที่ทำให้ หน้าอ่อนกว่าวัยลงมาได้เยอะเลยค่ะ
ย้อนไปกี่ปีพี่ว่าย้อนไปกี่ปี
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าย้อนไปกี่ปีแต่ก็คิดว่าน่าจะลงมาเยอะอยู่
ไอ้ขิมเนี่ยทางเดินทางเดิน
ย้อน
อะไรหันหันมาได้นี่หันมานี่นะครับโอ้โหสวยมากเลยเนี่ยมุมไหนก็สวยนะ
โอ้ยแต่ย้อนไปไปเยอะเหมือนกันนะพี่
ผมคิดว่าตอนแรกอ่ะพี่อ่ะเพิ่งเรียนจบ
ผมยัง
อืมนี่
เออเพิ่ง
เอาดู
เนาะเยอะไปเยอะไป
สามสิบ สามสิบอ่ะ
<laughs> เยอะไป
<laughs> จบปริญญาเอกจบปริญญาเอก
สามสิบ
อืม
สามสิบสามสิบไปปลายๆอ่ะ
สามสิบปลายๆนะครับ
แต่จริงๆแล้วพี่เขา
มันรอด
บอกได้ไหมบอกอายุได้
ได้ได้ได้
พี่พี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าปีนี้ก็เลขห้าแล้วค่ะ
เอ๊ะมันรอดปากปิดคอเสียงโทรศัพท์หน่อยดิเดี๋ยวเสียงเข้า
ห้าสิบ ถ้าปีนี้นะ
จะจะห้าสิบแล้ว
จะห้าสิบ
โอ้ปีนี้คือห้าสิบ
ปีนี้ก็คือเลขห้า ถ้าปีที่แล้วก็คือสี่สิบเก้าปีนี้ก็คือเลขห้าละ
โอ้ โอ้พี่ห้าสิบเหรอเนี่ยผมไม่เชื่อเลยนะเนี่ยเพราะว่าพี่ห้าสิบ คือแบบ
พี่เขาสี่สิบเก้า
นั่นแหละสี่สิบเก้ายังยังสี่สิบเก้าอยู่
สี่สิบเก้าอ่าอ่าสี่สิบเก้าเว้ย
โอ้โหนี่นะครับให้ดูบรรยากาศนี่เราไม่ได้เซตอะไรเลยนะดูข้างหลังวุ่นวายมากนี่แล้วอยู่ดีก็เจอคนสวยเดินเข้ามา
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ เจอคนสวย
นี่เรียกว่าปิ้นหารูปก็แทบไม่ทันเลยนะฮะ
แล้ว ใช่ฮะก็คือพี่เขาทำทำตาแล้วก็ทำ FACELOCK ไป
ใช่ค่ะ
FACELOCK ช่วงบน
FACELOCK ช่วงบนค่ะก็คือช่วงนี้
อ๋อ ทำไปกี่
ด้านข้าง
อุ้ยแผลแผลเป็นตรงไหนแผลเป็นตรงไหน
กี่
ตรงนี้ค่ะด้านข้างนี้ค่ะ
ทำไปกี่เดือนครับ
เอ่อเพิ่งทำไปเมื่อวันที่แปด
เพิ่งวันที่แปด
มกรานี้ก็
แปดมกรา
วันนี้วันที่ยี่สิบหก
ก็ประมาณ
สิบแปดวัน
สิบแปดวันโหนี่พี่จบพวก อ่าบัญชีมาหรือเปล่า
อ๋อไม่
แป๊บเดียว
คิดเลขเร็วมากเลย
สิบ
หรือขายของมาก่อน
<laughs> เปล่า
คือทำตาพร้อมกันเลยเหรอครับพี่
เออทำคนละวันค่ะ
อ่าวันแรกวันแรกพี่ทำอะไรก่อน
อ๋อ
วันแรกดึงหน้าก่อนทำ FACE-LOCK ก่อน
ดึง ตึงเลยไหม
ดึงด้านข้างก็ก็ตึงมากอยู่นะ
อ่ะถือก่อนถือก่อนผมไปหารูปก่อนทำพี่ก่อน
หลังทำก็ดู
ก็เนี่ยเนี่ยนะก่อนทำ
ไม่ไม่ตอนทำเสร็จใหม่
ตึงมาก
อ๋อตอนทำเสร็จ
ค่ะ
ก็คือพี่พี่ดึงหน้าก่อน
ใช่ค่ะ
วันที่แปด
ใช่ค่ะ
แล้ววันที่เก้าก็ทำตาต่อ
วันที่เก้ามาทำตาค่ะ
อ๋อ
ก็คือตาก็ประมาณสิบห้าวัน
โอ้แล้วแบบไม่เป็นอะไรเลยเหรอพี่
ก็ มีบวมนิดหน่อยถ้าถ้าตาพี่มีบวมนิดหน่อย
อ๋อแต่ถ้า FaceLock
แต่ถ้า FACE-LOCK จะไม่เลยค่ะ
ก็คือแบบ โอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเลยนะพี่ ก็คือหางตาพี่ขึ้นตอนแรกพี่มากังวลเรื่องเรื่องตา
ใช่ค่ะ คือใช่ตอนแรกอะอยากทำตาอย่างเดียว
อืม
อือฮะ
แล้วแบบเป็นไงมาไงถึงทำไมถึงทำ FaceLock ด้วย
แต่ แต่ก็ ตัดสินใจทำไปเลย
อันนี้รูปพี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่นะครับตอนทำ FaceLock เสร็จใหม่ๆนะครับ
โอ้ โอ้ตึงเป๊ะเลย
เมื่อสิบสิบแปดวันที่แล้ว
โอ้ตึงเป๊ะเลย
อ่าก่อนทำเป็นไง
ก่อนทำเนี่ย
แล้วพอดึงเสร็จปุ๊บบางคนบอกทำไมตาชี้แล้วพอเข้าที่แล้วจะสวยแบบนี้ไงก็ผมอย่างที่บอกบางคนบอกตาชี้แต่พอเข้าที่เนี่ยสวยแบบเนี้ย
เออ ใช่ สิบสิบแปดวันเข้าที่แล้วอ่ะ
ค่ะสิบแปดวัน
ไอไอการเข้าที่เข้าเข้าที่เนี่ยขึ้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่า
ก็ใช่ใช่
ความบวมความช้ำขึ้นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
อันนี้รูปพี่ครับ
ใช่ <laughs> อันนี้จะบวมพี่จะบวมวันที่
โอ้ย
อันนี้คือให้ดูหลังทำตา
สอง อันเนี้ยหลังทำ
อ๋อหลังทำตา
เพราะว่าของพี่ผมผมดูแล้วนะ
บวมค่ะของพี่เลือดออก
กรีดยาวปื๊ดเลยนะ ตาตัดหนังตานิดๆผมว่าตัดตัดหนังตาด้วยใช่ไหมพี่
อ๋อตัดหนังตาด้วย
ไม่ได้ตัดค่ะ
ไม่ได้ตัดนะแต่ทำไมโอ้ยแผลดูดูใหญ่ดูฉกรรจ์ดูน่ากลัวนิดนึงแต่ผมว่าพี่ไปเลือกชั้นโตได้ไหม
แค่กรีดค่ะ ไม่ไม่
ไม่ได้ชั้นโตด้วยเหรอ
พี่เป็นคนที่บวมง่ายค่ะ
อ๋ออ่ะแล้วตอนนี้เป็นไงสิบแปดไอ้นี่กี่วันนะทำตา
อ๋อ
อันนี้
กี่วัน
สิบ
สิบแปดวันค่ะ
ทำตาไป
ทำตามเมื่อวันที่เก้า
สิบเจ็ด
โอ้ยต้อง
ก็สิบเจ็ดวัน
อ่าตาตาสิบเจ็ดวัน FaceLock สิบแปดวัน
ใช่ค่ะ
โอ้นี่นะครับเรียกว่าถือรูปกันแทบไม่ทันเลยครับเนี่ยแล้วเขาพาเพื่อนมาด้วยเพื่อนพี่อยู่ในห้องปรึกษาอยู่ปะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไหนลอง
อยู่ตรงนี้
แอบแอบแอบไปด้วยแอบแอบกล้องกล้องแอบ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 ไปดูหน่อย แอบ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 ไปดูหน่อยแอบแอบ
เขา เขาเขาบอกมือเขาบอกมือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ได้ไม่ได้แอบมา
เขาบอกมือเขาบอกมือ
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมุมนี้เลยเดี๋ยวถ่ายติดกำแพง อ่ะระวังติดรูปดาราดาราเยอะที่นี่
อ่าดาราเยอะ
อ่าพี่ ผมว่าพี่เหมือนดาราคนหนึ่งช่องเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ช่องเจ็ดเลยหนังจีนอ่ะ
อืม ใครอะ
สักคนหนึ่งอ่ะตอนเด็กๆผมเคยดู แบบว่าหน้าแบบประมาณนี้เลยแบบเป๊ะมากเลยเนี่ยผมถ่ายมุมไหนคือก็ก็คือดีมากเลยครับเนี่ย
โอ้เป๊ะเป๊ะมากเลยพี่
เป๊ะมากเลยพี่
คือตาพี่สวยแล้วแบบทุกอย่างมันโอเคเลยอ่ะคือก่อนทำอ่ะพี่พี่มีแบบชั้นตาตก
ใช่ค่ะ
ดูมีอายุมันดูมีอายุใช่
อ่าหาง
อืม
ไหม
หางหางตาตกมันก็เลยทำให้ดูมีอายุคือคือคนเนี้ยอายุสี่สิบเก้าเนี่ยผมเชื่อนะ
อืมอืม อืมฮึ ค่ะ
เพราะหางตากับกับชั้นตาเนี่ยมันตก
สังเกตง่ายๆและเริ่มมีความหย่อนคล้อยเข้ามาคืบคลาน
ใช่ฮะตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะหย่อนคอเยอะนะครับ
ในวัยจะไล่ห้า โอ้แล้วดูตอนนี้นี่ตา
โห แล้วดูตอนหลังทำไป
มีคนบอกตอนแรกทำไมทำแล้วตาที่นี่ทำแล้วตาเฉี่ยวตาหงตาดูเป็นงิ้วนี่แล้วพอเข้าที่นี่ยังไม่เข้าที่ดีเลยนะ
เออนี่เพิ่งสิบแปดสิบแปดวัน
สิบแปดวันเนี่ยโอ้โหผมว่าดีมากเลยนะครับเนี่ย
คือแบบสิบแปดวันก็แบบโอเคแล้วอ่ะ
โอ้โหสวยจริงๆครับ นี่นะครับแล้วตอนทำตาเสร็จใหม่ๆโอ้โหบวมแน่นอนครับ แต่พอเข้าที่แล้วเนี่ย
คนคนอื่นเขาไม่บวมแต่พี่บวมเพราะว่าพี่เป็นคนบวมง่ายค่ะ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
มีคนชมพี่เยอะเลยเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์นิดนึงคนชมว่าสวยมากสวยมากสวยมากค่ะ
โอ้โห
โอ้ทำทั้งสองอย่างเลยเหรอคะ
ทำสองอย่างเลยครับผม
อ่า
นี่ครับเรามีพี่สะดวกผมกดเอารูปไปพี่ให้ดูผมลืมถามพี่พี่สะดวกเอารูปให้ลงใช่ไหม
ได้ได้ไม่เป็นไร
ได้นะได้นะโอ้โห
ได้มันเป็นอดีต
อ่า
พีชีพ
อืม
พอเราสวยแล้วเราก็ไม่สน
ไม่เป็นไรค่ะ
no สน no care นี่นะครับ
โอ้พี่แบบสวยจริง
พี่ฝากฝากบอกคนอายุสี่สิบเก้าหน่อยที่ดูอยู่คนอายุสี่สิบเก้าขอเสียงหน่อยหรือปีนี้จะห้าสิบ
ก็ถ้าจะมาว่าเออถ้าเราเริ่มอายุมากขึ้นแล้วเรารีบมาทำตอนนี้นะคะก็จะทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยขึ้นเยอะทำให้เราชะลอวัยไปได้อีกนานเพราะว่าเราเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ยผิวหน้าเราก็จะเริ่มหย่อนคล้อยมากขึ้นนะคะ ถ้าเรารีบมาทำก่อนที่มันจะหย่อนคล้อยมากอ่ะเราก็จะได้กลับมาอ่อนกว่าวัยมากกว่าเดิมนะคะเราก็ยังอยู่แบบนี้ไปได้อีกนาน
อ๋ออันนี้คือแนวคิดพี่เลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่พี่คิดแบบนั้นก็คือถ้าเราเริ่มมีปัญหาเริ่มเริ่มแบบว่า
รู้สึกไม่มั่นใจแล้ว
ใช่ใช่ก็คือว่า
เวลาไปถ่ายรูปกับเพื่อนถ่ายรูปกับลูกสาวถ่ายรูปกับ
ก็คือถ้าเราเราทำตอนนี้มันก็จะ
คนรัก
ทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยเดิมมากกว่ามากมากมากกว่าเดิมอะค่ะ
โอ้และการทำไมพี่กล้าชวนเพื่อนมาด้วยผมเห็นพี่ชวนมาเป็นสิบคนเลยนะ
ๆโอ้
อ๋อ
คือดีจริงถึงกล้าบอกต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงเราไม่กล้าชวนเพื่อนมา
ก็คือ ก็คือเดิมก็มี พี่สาวมาทำกับน้องมาทำก่อนแล้วเดิมอะนะคะ แล้วหลังจากเรามาทำก็จะมีเพื่อนกับ น้องมาทำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือที่นี่ก็คือคือว่าแผลหายไวมาก
อันนี้พี่พูดเองนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าจากวันแรกพี่อย่างนี้
ก็คือก็คือระวังว่าแค่ประมาณสองสัปดาห์เราก็ใช้ชีวิตได้ปกปกติแล้วแต่งหน้าได้แล้วอะไรแล้วเงี้ยก็คือคือมันมันหายไวมากจริง
อืม คือพี่ confirm เองเลย
อืม
ๆใช่ค่ะ
และก็ชวนคนมาอีกเป็นสิบคนเลยโอ้โหนี่สุดยอดเลยได้
ใช่ ใช่
อืม
ลูกค้า เอฟ ซี ตัวจริงเลยครับเนี่ย
โอ้ยมีมีคนบอกว่าสวยค่ะอายุเท่ากันเลย
อ่าขอเสียงคนอายุสี่สิบเก้าหน่อยปีนี้ห้าสิบใช่ไหมพี่
อ่า
ใช่ค่ะถ้าปีนี้เลขห้า
โอ้โหคนนี้นี่คนคนอายุห้าสิบหน้าเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อนะต้องสวยขนาดนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อายุห้าสิบนะ
คน คนอายุจะห้าสิบอายุจะห้าสิบไง
คือเดินเดิน
ใช้คำว่าจะห้าสิบอืมใช่
จะห้าสิบ <laughs> สวยขนาดนี้เลยเนี่ย
จะห้าสิบ
คือถ้าเดินข้างนอกนี่คือไม่รู้
ไม่รู้นะ
เออนึกว่าสามสิบกว่า
โอ้
อืมไม่ถึงขนาด
ใช่ครับ
ใช่
นั้นค่ะ
โอ้
จริงๆผมว่านะถ้าถามว่าเหมือนเพิ่งเหมือนเพิ่งเหมือนเพิ่งเรียนจบมา
มีคน โอ้โหเพิ่งเรียนจบ
ปริญปริญญา
เยอะ
เลยนะ
เอก
ไปเยอะไป
ปริญญาเอกปริญญาเอก
เยอะไปค่ะเยอะไปเยอะไป
ปปริญญาเอก
ไม่
เยอะไป
ด็อกเตอร์
คือมีแต่คนชมพี่นะเนี่ยในคอมเมนต์อะบอกว่าสวยมากค่ะสวยมากสวยมากเลย
โอ้สวยมากเลยพี่ อ่าเอารูปเอารูปมาเรียงใหม่เผื่อคนเข้ามาดูใหม่ อ่าตอนแรกวันแรกที่มา
วันแรก
อันนี้คือวันอันนี้รูปพี่นะ
ใช่ใช่
อันนี้คือก่อนทำนะครับ
อันนี้รูปพี่ชัวร์นะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่ครับเดี๋ยวผม
อันนี้ก่อนทำทุกอย่างเลยนะครับ
ผมขออนุญาตให้ดู
เทียบ
เทียบนะครับ คนเดียวกันนะคนเดียวกันนะ
เทียบอ่า
นี่นะครับวัน
ก่อนทำสิบแปดวันที่แล้ว
ก่อนทำ ก่อนที่จะยกกระชับใบหน้าด้วย FACELOCK นะครับ
ครับแล้วก็ทำตาด้วย
โอ้โห ทำตาด้วยนะครับเนี่ย อ่ะแล้วตอนพอทำเสร็จแล้วหน้าเป็นแบบวันนี้
อืม
อันนี้คือ FaceLock FaceLock
อีกวัน เป็นล็อกวันแรก
อันนี้คือเพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จไม่ถึง
นี่นะครับ
อ่าฮะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ้ยไม่ถึงสิบห้านาทีนะ
ให้ดูเสื้อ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  เห็นไหมเสื้อตัวเดียวกันไหม <laughs> เสื้อตัวเดียวกันไหมนี่เพิ่งทำเสร็จนะครับ
อ๋ออันนี้คือรูปเพิ่งทำเสร็จ
เพิ่งทำเสร็จอ่ะ
สิบสิบห้านาที
สิบห้านาทีนะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับตอนตอนทำเสร็จใหม่ๆนะครับ
อ่า
พอทำเสร็จปุ๊บทิ้งไว้สามวัน
วันเดียวค่ะวันรุ่งขึ้น
เริ่ม วันเดียววันรุ่งขึ้นตื่น
วันรุ่งขึ้นมาทำตาค่ะ
ตื่นมาหมอบอกว่าอะไรทำตากันเถอะ
ไม่พี่ตั้งใจทำอยู่แล้ว
ชวนเลย อ๋อพี่ตั้งใจทำเลยแล้วพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บอันนี้คือรูปพี่นะ
ใช่ค่ะ ใช่
ตอนทำเสร็จใหม่ๆนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับโหพีชีพกันเลย
พีชีพเลย
ว่าบวมก็คือบวม
บวม
บวมพี่บอกว่า
คือพี่อะบวม
พี่เป็นคนบวมง่าย
ใช่
โดนตีนิดนึงเขียวเลย
ไม่เปิดดูรูปก็ได้
ประมาณประมาณ
เอานี้อธิบายให้ฟัง
สัปดาห์หนึ่งมันจะหายไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะประมาณสัปดาห์หนึ่งค่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ทำไมลูกค้าสวยอย่างเงี้ยไปทำอะไรให้
ฮะ ผม ผมก็เหมือนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเคยได้ยินตำนานไหมว่าที่ พวกพวกพวก พวกเทวดาพวกเทวดาที่ที่ที่เขาปั้นปั้นนางฟ้าขึ้นมาแล้วก็เทวดาเขาหลงนางฟ้า
มีหลงนางฟ้าด้วย
หลงรูปปั้นนะเออ้
โอ ย
ปั้น
อะไรทำนองนั้นน่ะ
ปั้นจากหน้านี้
เออก็ คือปั้นมากับมือแล้วเสร็จแล้วโอ้โหงานของเราเป็นระดับนี้หลงเลยหลงหลงนางฟ้าไปเลย
หลงเลย หลง
เนาะ ทีนี้ทีนี้แต่ก่อนทำก็สวยอยู่แล้วนะ
คือพื้นฐานมาดี
โอ้โหพื้นฐานก็ดีมากเลยแต่นี่พอเขาได้ทำอีก นิดนิดหน่อยหน่อยนั้นโอ้โหไปคนละคนเลยเนี่ย
โอ้
เอ๊ะผมจำไม่ได้ตอนนั้นทำ
ไปกัน
Baby Lock ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เห็นไหมทำ Baby Lock แล้วก็ทำ
ตา
ทำตาค่ะ
ทำ Lucky Eye Lock
อืม
เออทำสองอย่าง ก็พี่เขาเป็นเจ้าของกิจการ Real Estate
เฮ้ย
เป็นผู้ เป็นเป็นเป็นเจ้าของเอ่อโครงการหมู่บ้าน
โอ้โห
สร้างบ้านขาย
นี่ประธานบริษัทปะ
ออฟฟิศ
อ๋อไม่ไม่ไม่
เนี่ย
ออฟฟิศ ออฟฟิศอยู่ที่รัตนาธิเบศร์
ไปดูได้
เพราะนั้นใครอยากจะซื้อบ้านบ้านดีๆราคามาตรฐานราคาเป็นธรรมต้องไปหาพี่รัตนา
อ่า อ่า
นะพี่รัตนาตอนเนี้ยเอ่อ
ของหนูทำอันนี้ค่ะอาจารย์ทำเป็น mini factory ค่ะ
มินิอ๋อ mini factory ด้วยเออตอนนี้
เป็น mini factory ค่ะเป็น factory ค่ะ
ทำ อ่าอ่าเป็นโรงงานโรงงานสร้างโรงงานขนาดเล็กเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขนาดเล็ก เดี๋ยววันหลังเราจะไปสร้างโรงงานแถวนั้นอะ
แถวบางบัวทองค่ะอาจารย์
แถวบางบัวทองเนาะ
อ่า
ไปนั้นโฆษณาเข้าไปเลย
อืม
ดูที่ว่าเจ้าของสวยขนาดนี้โรงงานจะสวยขนาดไหนอืมเอาถือถือโชว์อีกหน่อยเนาะ
โอ้โห นี่คือประธานบริษัทปลอมตัวมา
เออไม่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 
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ก็สวยก็สวย perfect นะ
นี่นะครับสวยจริงอ่ะพี่เดี๋ยวช่วยถือรูปเทียบหน่อย อ่านี่นะครับ
เนี่ยอันเนี้ยคือลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยพอ ตามันตกนะ เราก็ต้องทำตาให้ขึ้นไปนิดนึงนะตาเฉียวขึ้นหน่อยแล้วก็ทำชั้นหน่อยอย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าตาโง่เฮงดีทำตาโหงตาเฉียวเฉียวนิดหน่อยแล้วทำตาให้ เป็นเขาเรียกว่าตารับ อะไรนะ lucky eye อ่ะเออ
Lucky Eye
lucky eye
ขอให้โชคดีทำแล้วโชคดี
ขอให้โชคดี
ค่ะทำแล้วขอให้โชคดี
โอ้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับคนดูปีจะห้าร้อยแล้ว
คนดูห้าร้อยห้าร้อยคน
เอางั้นเดี๋ยวพี่บอกหน่อยชื่อรัตนา
โอ้ยอาจารย์
อ่าพี่รัตนา
นามสกุล บอกเลยเราจะไปทำคนที่จะทำโรงงาน mini factory เชิญติดต่อคุณรัตนา นามสกุลเลยนะพี่
ลุงวิไลเจริญค่ะ
ลุง
ลุงวิไลเจริญค่ะ
ลุงวิไลเจริญเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้เลยเพื่อ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
เดี๋ยวคนโทรมา
ไม่เป็นไรค่ะ
คนโทรเยอะนะ
ไม่เป็นไรอาจารย์
โอ้ยสวยอ่ะสวยมากเลย
แล้ววันนี้เพื่อนเขามีมาปรึกษาด้วยใช่ไหม
โอ้โห
มีค่ะ
เพื่อนตามมาอีกขโยงหนึ่งแต่ว่าเพื่อนทุกคนแก่หมดเลยสาวอยู่คนเดียว
อาจารย์เดี๋ยวพูด
ใหญ่
ลูกค้าสะดุ้งเลย
เออ
ลูกค้าสะดุ้ง
นะ หน้าเด็กไปเลยอ่ะเนี่ยหน้าเด็กลดไปสิบกว่าปีเลย
โอ้โห
หนูเอาแค่ห้าปีพอแล้วอาจารย์
ลดไปสิบกว่าปี
โอ้โหเป็นสิบเลย เอาตอนนี้มาถามความจริงหน่อยเนาะว่า ทำไปแล้วเนี่ย เพื่อนเพื่อนเนี่ยร้องว้าวหรือว่าเฮ้ยจำไม่ได้เอ้ยไปทำอะไรเพราะว่าศัลยกรรมอันนี้ที่เราทำอันนี้เขาเรียกศัลยกรรม
เพื่อนเพื่อนทักยังไง
ไร้ร่องรอย
อืม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไร้ร่องรอยซ่อนร่องรอยอันนี้ศัลยกรรมซ่อนรอย
ก็
less is more อันนี้ต้องถามกันนะเพื่อนมามองแล้วก็หาจุดแผลอยู่ตรงไหนเอ๊ะใช่ใช่แม็ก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 เอาแม็กแม็กแม็กยิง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 เป็น staple ยิงหรือเปล่าแล้วขอโทษนะพี่นะ
ค่ะ
เนี่ยหารอยไม่เจอเอาเอารอยหาไงก็ไม่เจอเอาหาไงก็ไม่เจอทำได้กี่อาทิตย์เนี่ย
อ่าฝั่งนี้ค่ะ เอ่อได้สิบสิบเจ็ดวันค่ะอาจารย์
สิบเจ็ดวันเอาหารอยไม่เจอเอาหารอยไม่เจอไม่รู้ทำไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เออ
สวยมากเลยยิ่งถ่ายใกล้ๆนี่สวยมาก
เอาเอาดูดิเอาให้ดูใกล้ๆหารอยไม่เจอ
รอยหายไปเลย
ถาม ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเพื่อนเพื่อน หรือว่าคนรู้จักหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายเขา ถามว่าอย่างไรบ้างมีกี่คำถามมาเล่าให้ฟังหน่อยเนาะ
อ่าเล่าให้เล่าเลยพี่เพราะอาจารย์จะไปปรึกษาต่อแล้วโอ้โหคนคนไข้เต็มเลยวันนี้
ก็ ค่ะ
โอ้
ก็
วันนี้คนไข้เยอะมาก
เสิร์ฟ เสิร์ฟโค้กให้อาจารย์หน่อยน่าจะคอแห้งแล้ว
เอ้ย
ก็
โห
ในตู้เย็นในตู้เย็น
คือ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ห้าร้อยกว่าท่านนะครับอันนี้คือเคสพี่เขา
ค่ะ
สวยจริงๆ
สวยจริงๆคือแบบคือมองผ่านๆนี้
อยากให้มาดูตัวจริงเลยอะ
พอได้แล้วไหมรูปนี้ไม่เอาแล้วนะ
ไม่รู้ไม่รู้อายุพี่เขานะ
อะไรนะ
รูปนี้พอแล้วได้
มาเก็บเก็บกันนะ
รูปนี้เก็บได้แล้ว
อ่ะเก็บเก็บเก็บอ่ะงั้นงั้นก่อนก่อนจากพี่ช่วยช่วยถือโทษโทษนะครับ
ก่อนจากก่อนจาก
ค่ะ
อ่าเทียบเทียบเทียบหน้าเทียบหน้าให้หน่อย
ขอขออนุญาตนะครับ ประมาณนี้เอาไว้ด้านข้างไว้ด้านข้าง
เนี่ยคนดูเข้ามาเรื่อยๆเลยพี่
อ่าพี่มองกล้องนะนี่นะครับ
อันนี้คือหน้าเต็มๆพี่เขานะ
ทำตานะครับ
ก่อนทำสิบแปดวันที่แล้ว
อ่านี่ก่อนก่อนจากรูปนี้จะไม่มีให้เห็นอีกแล้วนะครับใครที่จะดูนะครับผมบอกเลยว่าเสียใจ
ครับ อ่าหรือเลื่อนกอไว้นะครับหรือแคปแค
อ่า หรือก็เอางี้
ไม่ต้องก็ไม่ต้องแคปไม่ต้องแคป
ปไว้
แชร์ไว้
แชร์ไว้
แชร์ไว้ดูผมจะไม่ลบคลิปนี้ จนกว่าคนจะแชร์ถึงล้านหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เยอะไปเยอะไปเยอะ
ล้านหนึ่งเยอะไปเยอะ
เยอะไปเยอะไป
ไปเยอะไป
เพราะว่าผมอยากให้ดูคนสวยๆจริงๆนะครับ ในวัยสี่สิบเก้าปี
อืม
คนที่กำลังจะมีความฝันอยากหน้าย้อนวัยหน้าเด็ก
เฮ้ยมี
ผมแนะนำครับ ที่นี่ตอบโจทย์มากครับผม
มีคนแบบ อยากรู้อายุพี่เยอะมากเลยอ่ะ
หรอให้ทายลองให้ทายก่อน
อายุจริงเท่าไหร่
เออ
ลองให้ทายก่อน
เอาทายถูกมีรางวัล
อ่าทายถูกมีรางวัลด้วยอาจารย์
เออ
ผมพิมพ์
ให้รางวัลด้วย
ผมพิมพ์ไปในแคปชั่นแล้ว
พิมพ์ไปแล้ว
<laughs> ลั่นไปแล้ว
จบจบจบแล้วจบแล้วคนคนก็ยังยังยังไม่ได้อ่านอ่าเฉลยเฉลยไปกันแล้วกันว่าพี่เขาอายุเท่าไหร่
พศอะไร
พศอะไร
พี่เกิดพศอะไร
สองห้าหนึ่งห้าค่ะ
สองห้าหนึ่งห้า
ปีนี้สองห้าหกหกอะไรหกห้าหนึ่งห้าหกห้าห้าสิบ
หกห้า
ใช่ค่ะ
พี่ห้าสิบแล้ว
ก็คืออีกอีกไม่กี่เดือนใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อีกไม่กี่เดือนก็คือห้าสิบแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ต้องดูแลตัวเองนะ นี่ครับ ดูหุ่นครับ นี่พี่เขาพับรูปทิ้งแล้วเนี่ย พี่เขาพับรูปทิ้งแล้วเนี่ย
พี่ห้าสิบห้าสิบจริงๆนะ
โอ้โหสวยมากเลยฮะ
อืม
โอ้โห นี่เดี๋ยวขอฝากให้ดูเป็นผลงานนะครับ จากธีรพรคลินิกนะครับ
คือ บอกคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้เจ็ดร้อยท่านหน่อยว่าแบบ ทำไมถึงเลือกที่นี่
ก็ถ้าบอกว่าที่นี่ก็คือที่นี่มีชื่อเสียงใน
นี่มาเกือบพันคนแล้วเหรอ
หกร้อยกว่าคน
ฮะ
คนดูจะเจ็ดร้อย
จะเจ็ดร้อยแล้ว
นี่เกือบเกือบพันนะยังไม่ถึงพันนะเนี่ย
ก็ถ้าบอกที่นี่ก็คือมีชื่อเสียงด้านทำ
อ่ะเหตุผล
FaceLock อยู่แล้วก็คือชื่อเสียงของอาจารย์ชลธิศก็คือเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วในเรื่องของการทำ FaceLock กับทำตาซึ่งเราก็ศึกษามาก่อนอยู่แล้วแล้วก็ดูจากรีวิวแล้วก็ดูจากคนที่ทำมาแล้ว
คนจริงๆ คนที่เราไปเจอตัวจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จากวันที่มาปรึกษาเราก็ได้ได้เห็นหลายๆท่านที่ทำเสร็จลงมาปุ๊บก็คือเหมือน คือไม่บวมเลยไม่ช้ำเลยนะคะเราก็ยิ่งมั่นใจแล้วก็มั่นใจอยู่แล้วก็คือมีพี่สาวมาทำก่อนแล้วกับน้องมาทำก่อนแล้วนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือหมายความว่า คืออ่ะต้องพูดว่าพี่อะโชคดีที่มีคนใกล้ตัวพี่มาทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพี่ก็เห็นของจริง แล้วพี่ก็ได้ตามรอยเข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่เรียกว่าดีแบบ
ก็คือเราเรา
คนจะสวยได้นี่ต้องโชคดีด้วยนะ
เราคิดว่าอายุเราเริ่มเริ่มเข้าเลขห้า
ครับ
ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆผิวหน้าเราก็จะหย่อนคล้อยมากขึ้นกับการที่เราจะดึงกลับมาให้มันอ่อนกว่าวัยเนี่ยมันก็จะยากเราก็เลยเริ่มมาทำตรงนี้เลยดีกว่าที่ตอนที่เรายังอายุไม่มากผิวหน้าเรายังปัญหาน้อยอยู่เราก็เลยทำช่วงเวลานี้น่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดเราทำแล้วปุ๊บมันจะได้ลดอายุทอนอายุเราลงมาได้มาก
อืม
มากกว่าปกติ
แบ่งแบ่งหนักเป็นเบา
ใช่ค่ะ
อ่า อย่างน้อย
ดีกว่าว่าเฮ้ยพอเราอายุมากแล้วมาทำอ่ะมันก็ยังดูอายุมากเหมือนเดิมแต่ถ้า
อ๋อเฮ้ยแนวคิดดีพี่แนวคิดดี
ในความคิดพี่ก็คือแบบนี้ถ้าอายุมากแล้วมาทำเราก็ยังดูอายุมากแต่ถ้าเรายังดูแบบ
ครับ
กำลังจะมากแต่ไม่มากเท่าไหร่เราก็เลยทำซะเลยเพื่อจะล็อกอายุเราไว้ให้อยู่แค่นี้มากกว่า
โอ้โห
ประมาณนั้น
พูดได้ดีมากเลย
คือดีดีมากเลย
แหม
อ่ะอ่านคอมเมนต์นิดนึง
โอ้คนเม้นเยอะมากเลยผมอ่านให้ไม่ทันนะเนี่ย
โอ้ยคน สวยมากมีแต่คนคอมเมนต์พี่ว่าสวยจริงๆสวยมากสวยขึ้นมาก อ่ามีคนถามว่ามีเวลาสองอาทิตย์นี้ทำได้ไหม
ได้ค่ะได้เลยค่ะอาทิตย์เดียวก็ได้ค่ะ
เออ จริงปะเนี่ยอันนี้จากปากพี่เลยนะ
จะ
ใช่ค่ะ
คือพี่
จริงๆแค่เจ็ดวันก็จบแล้วนะคะ
เฮ้ยมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย FACELOCK mini FACELOCK ตัวตัว baby FACELOCK เนี่ยก็คือตัดไหมแค่ห้าวัน คือหลังจากที่เราทำเนี่ยเรามาตัดไหมแค่ห้าวันเท่านั้นเองเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วอะค่ะแล้วก็อาการบวมเนี่ยมันน้อยมากแทบจะไม่มีเลย
อืม
ทำตา
อืม
อืม
นี่ก็คือตัดไหมแค่สามวัน
โอ้โห
โหตัดไหมสามวันเองเหรอพี่
ใช่ค่ะ
หมายความว่าเวลาที่เหลือเนี่ยเราก็ชิลได้แล้วเราจะไปไหนก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะนัดมาฉีดยานิดหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่เจ็บด้วย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่ฉีดไปกี่เข็มแล้วตอนนี้
วันนี้เพิ่งมาฉีดเข็มแรก
เข็มแรกหมายความ
โห
ใช่ค่ะ
ว่ามีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีค่ะก็คือ
จ่ายวันแรกจบเลย
จ่ายครั้งเดียวจบแล้วหลังจากนั้นไม่มีค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีมาบวกเพิ่ม ไม่ใช่นอนอยู่ห้องผ่าตัดบอกเดี๋ยวขออีกขออีกห้าหมื่นขออีกห้าหมื่นมีปะไม่มีขออีกแสนหนึ่งไม่มี
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะ
จ่ายทีเดียว
ค่ะ จ่ายครั้งเดียวจบ
ก่อนผ่า
แล้วก็ดูแลตลอด
จบ โอ้ดูแลตลอด
ดูแลตลอด
ดูแลตลอด
แล้ววันนี้พี่ก็มารับบริการที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็แนะนำเพื่อนให้มาด้วย
แล้วก็พาเพื่อนมาอีก โอ้โห
โอ้
สุดยอดเลยผมนี่ขนลุกเลย
ใช่โอ้ยผมขออีกคำถามคำถามนี้เด็ดมากเจ็บไหม
ครับผม เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
เจ็บที่สุดในเจ็บเจ็บที่สุดในชีวิตพี่คืออะไรจะอายุห้าสิบแล้วพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย
คือยังไง
เอาไม่เอาผู้ชายทิ้งนะไม่เอาผู้ชายทิ้งนะ
เจ็บที่สุดในชีวิตเหรอ
<laughs> เจ็บที่สุดในชีวิต ที่เคยทำมา
มีดบาด
มีดบาดหกล้ม
มีดบาดยังเจ็บกว่าป่ะ
ประมาณนั้นอ่ะ
ศัลยกรรมที่ทำที่เนี่ยมีเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บนะพี่พูดเองนะไม่หลอกนะ
ไม่เจ็บเลยใช่ค่ะ ไม่หลอกค่ะเรื่องจริงค่ะไม่เจ็บเลยค่ะ
อ่านะครับผมนี่คือจากปากคนไข้จริงๆนะ
ครับ
ค่ะ
ที่มาทำนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะ
อ่า
แล้วคือ อ่ะพี่มีอะไรฝากบอกคนดูเจ็ดร้อยห้าสิบคน
คนที่กำลังลังเลอยู่แล้วแบบหลงมาดูนี่มันคือคลิปอะไร
ก็ ถ้า <laughs> ถ้ากำลังลังเลแล้วคือว่าคิดแล้วว่าอยากจะทำหรือว่าอยากจะดูแลตัวเองให้ดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าชะลอวัยตัวเองเนี่ยเราก็ควรจะเริ่ม รีบเข้ามาดูแลตัวเองก่อนที่เราจะ ดูแลยากมากกว่าก็ถ้าเราอายุมากขึ้นอายุมากขึ้นจะดูแลยากและจะกลับมาดูอ่อนกว่าวัยได้ได้ยากเราก็ต้องเริ่มมาดูแลตอนที่เรายังยังดูดีอยู่เพื่อล็อกอายุเราไว้ให้อยู่แค่นี้ไปอีกนาน
อืม โอ้โ
อ๋
ประมาณนั้นในความคิด
ห
อก็อันนี้คือ
ของพี่นะ
แล้วพี่คิดถูกนะคือหมอก็คิดแบบพี่หมอเขาก็
ความ
คือในความคิดของพี่ก็คือมาล็อกอายุอายุตัวเองไว้แค่นี้ก่อน
เคยบอกอย่างนี้ ครับ
อ๋อ
อีกห้าปีสิบปีเราก็ยังอยู่เท่านี้ก็โอเคอยู่
อ่า
อ่าแล้วค่อยเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่อะไรยังไงก็
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าคนโทษนะคนเราแก่ลงทุกวันอยู่แล้ว
ถูกค่ะ
อ่า
ต่อให้พี่ทำวันหนึ่งพี่ก็ต้องแต่ว่าจะแก่แก่ช้าลงนิดนึงอ่ามีอายุ
ก็คือถ้า ใช่ใช่ก็คือเหมือนเรามาชะลอวัย
ชะลอไว้ก่อนนะครับ
ชะลอไว้ก่อนก่อนที่เราจะอายุมากไปกว่านี้แล้วเรา
ดีกว่ามันจะทิ้งดิ่งฟืบไปเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อืมโห
<laughs> ครับสำหรับคนที่อายุจะห้าสิบนะครับ
ค่ะ
คนที่อายุห้าสิบผมแนะนำนะดูพี่เขาเป็นตัวอย่าง
อ่า
พี่กินโทษนะเคล็ดลับพี่อะกินอะไร
ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากแต่ก็มีทานวิตามินบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
วิตามินอาหารเสริมบ้าง
มีอาหารเสริมบ้างแต่
แล้วพี่ได้แบบสกินอะไรหน้าไหม
ใช่ ก็ไม่นะคะ
ไม่ได้ฉีดไม่ได้อะไรเลยเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ฉีดอะไรเลยเหรอโอ้ไม่น่าพี่เป๊ะขนาดเนี้ย
ไม่
ใช่
พี่ไปเป็นดาราได้เลยนะ
ก็ที่นี่ไงคะที่นี่ไงคะ
กี่ร้อย
โอ้ที่นี่
<laughs> ที่นี่ไงคะ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนะมั้ง
พี่พี่
อ่า
เจ็ดเจ็ดร้อยกว่า
พี่จริงๆพี่ไปเป็นดาราพี่เดินเข้าออกกล้องสบายเลยนะ
ออกไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะ
โอ้โห
โหก็คือที่นี่ธีรพรคลินิกทำให้พี่สวยเลย
ใช่ค่ะทำให้พี่ย้อนวัย
โอ
โอ้โห
ลงมาอีกทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น
้ โอ้โห
ประมาณนั้น
โอ้พี่พับพับพับ
อันนี้คือรูป
พับเลย
พี่
หยุดหยุด
ก่อนทำ
พี่พับ
ใครอยาก
<laughs> หยุด
พับ
ถ้าใครอยากดูรูปก่อนทำกดแชร์ไปก่อนนะ
กดแชร์ก่อนนะ
กดแชร์ก่อนนะเดี๋ยวให้ดู
พับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตอนสุดท้ายตอนสุดท้าย
แล้วได้
มีมีมีเต็มเลย
จริง
ทำได้กี่วันละ
เดี๋ยวปิ้นให้
เอ
ๆอืม
อ
เบ็ดเสร็จ
สิบแปดวันค่ะอาจารย์
สิบแปดวันนะครับต้องคนอายุจะห้าสิบต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอนี่เป็นคำถามในใจผมเลยนะ
อืม คือแบบไม่ไม่เหมือนคนอายุห้าสิบ
ก็
ไม่เหมือนนะ
เลยนะ
ถ้าเป็นผู้หญิงไอ้ที่ว่าจะวัยไหนก็ยังอยากสวยอยู่นะคะ
อืมเพราะผู้
จะอายุมากอายุน้อยทุกคนก็ยังอยากสวย
อ่ะจริงๆเพราะว่าผู้หญิงถ้าถ้าเกิดเคยสวยตอนสาวๆอะพอเราอายุเยอะแล้วเราไม่สวยมันจะรู้สึกแบบว่าซึมเศร้าใช่ไหมพี่
อือฮึ ก็คือ ถ้าเราสวยเราก็จะมีความสุขด้วยนะ
มันก็เหมือนเราซื้อความสุขให้ตัวเอง
มันก็เหมือนใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
คือคนที่จะอยู่กับเราก็คือตัวเราคนที่จะเห็นหน้าตัวเองมากที่สุดก็คือตัวเราไม่ใช่คนอื่นถ้าเราเห็นหน้าเรา ดูดีตลอดมันก็จะทำให้เรามีความสุข
โอ้โหจริงๆมันเป็นเรื่องของจิตใจซะมากกว่านะการทำศัลยกรรมที่ผมทำถามมาเนี่ยมันดีต่อใจใช่ไหมพี่
นั่นอ่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้โหนะครับเรื่องจิตใจก็สำคัญนะครับใครที่อยากจะดีต่อใจอยากจะเป็นโรคหายเป็นโรคซึมเศร้าผมว่าลองมาทำศัลยกรรมดู
อืม โห
ก็ย้อนวัยค่ะ
ทำให้จิตใจดี
ทำให้เรามีความสุขมากกว่า
คือแบบคนคน
กับการที่เราได้เห็นตัวเองดูดีตลอดก็ทำให้เรามีความสุขเหมือนกัน
คือ คือคนรอบข้างพี่ก็แบบชมพี่ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
โอ้มันก็เลยเป็นความสุขชนิดหนึ่งด้วย
โอ้
คือคือสิ่งที่ได้ก็คือตัวเรามากกว่านะคะ
โอ้
อืม
การที่เราได้เห็นตัวเองดูดี
ในกระจก
ดูดีในทุกๆวัน
โอ
มันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วค่ะ
้ โอ้โห
โอ้มีคน
คำคมเยอะมากเลยเนี่ยบะมือมือมือผมบาดไปหมดแล้วเนี่ย
คือ
คมกริบเลย
อ่ะมันคือเรื่องจริงนั่นคือความความคิดของพี่ไงว่าเออ เรามีความสุข
อ่ะ
คือคนที่ที่ดูตัวเรามากที่สุดก็คือตัวเราเอง
อ่ะ ครับ
เราดูตัวเราเองแล้วเรามีความสุขก็โอเคแล้วค่ะ
อืม
อ่ะพี่ตอนนี้คนเริ่มพิมพ์มาเยอะมากเลยผมอ่านให้ไม่ทันนะ
แล้วแบบ แล้วแบบคนที่คนที่เม้นอยู่เนี่ยบอกว่าอยากเห็นก่อนทำพี่อ่ะ
อ่ะ เอางี้ เอา
อยากเห็นก่อน <laughs> นี่ไงดูไปแล้วไง
เอออยากเห็นก่อนทำพี่อีกรอบอ่ะ
เอาเอาเอางี้เอางี้พี่ที่นี่คือที่ไหน
เอ่อธีรพรคลินิกค่ะ
คุณหมออะไร
คุณหมอชลธิศค่ะ
อยู่แถวไหน
อยู่ตรงไหน
ไอไอคอนสยาม
คอนคลองสาน
แถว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 
ตรงข้ามไอคอนสยามตรงคลองสานค่ะ
แถวแถว
อ่า
อ่าเรียกว่าบริเวณใกล้ๆห้างไอคอนสยามนะครับ
ใกล้ๆไอคอนสยามค่ะมาไม่ยากค่ะ
นี่นะครับเป็นตัวอย่างนะครับพี่เขาพับรูปตัวเองไปแล้วครับตอนนี้
อันนี้คือก่อนทำพี่เขานะครับอันนี้โฉบโฉบมาเฉยๆนะครับ
ก่อนทำนะครับผมก็ ขออภัยนะครับเพราะว่าเราสัญญากับพี่เราจะไม่ให้ดู
แต่แต่
แต่ว่าคนเข้ามาดูใหม่เยอะมากเลยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ช่วยดูช่วยดูแล้วจะจะพับคืนแล้ว
เออ ช่วยดู หนึ่ง
ถือถือตรง
เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้ห้าวิห้าวิห้าวิ
ๆอ่ะถ้าเกิดจะถือ
มาพี่ดูได้เลยอ่ะ
อ่ะถือตรงๆนะถือตรงๆนะ
อ่ะ
ตัวจริงสวยมากเลยนะ
อ่า
อย่างกับดาราเลยครับเนี่ยมีคนบอกโอ้โหสวยมากเลย
สิบแปดวันค่ะอาจารย์
สิบแปดวันครับ โอ้โหสุดยอดเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
กดแชร์ไปให้เพื่อนอายุสี่สิบเก้าดู
ใช่ครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะถามพี่เขาอีกสักพักหนึ่งก็จะปล่อยพี่เขาไปแล้วอันนี้
อ่า อ่า ไม่พี่เขาจะไปอยู่กับเพื่อนเขาไง
ใช่
เออใช่พี่เขาจะไปอยู่กับเพื่อนครับ
เขาพาเพื่อนมาเป็นสิบคนเลย
อ๋อ
สิบคนเลยเหรอพี่
ค่ะ
พี่ห้องห้องผ่าตัดไม่ไหวนะต้องต้องอย่ามาเยอะนะใครดูใครดูคลิปอยู่เนี่ยอย่ามาเยอะนะลูกค้าเยอะมากเลยช่วงนี้
<laughs> ต้องต้องต้องจองคิวก่อนนะครับพี่
จะมาดุมๆไม่ได้นะครับแนะนำให้จองมาก่อนนะครับผม
ใช่ใช่ครับ ถ้าถ้าไม่จองมาอาจจะอาจจะไม่ได้ทำนะ
ลูกค้า ลูกค้าเยอะไหมพี่ที่นี่
เยอะค่ะเยอะ
เยอะจริงเนาะ
เยอะทุกวันค่ะ
เยอะทุกวันนะครับนี่จากปากคนไข้เลยนะจากปากเอ้ยจาก
ใช่ค่ะ
อืม
ปากคนไข้จากปากลูกค้า
ค่ะ
อ่า
อ่า
ก็คือแบบโอ้โหคอมคอมเมนต์มีแต่แบบแบบสวยสวยมากสวยมาก
ไม่ผมผมอ่านไม่ทันอ่ะ
ขอบคุณ
ค่ะสวย
คือ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาก
อย่าด่าผมนะผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆ
ไม่เป็นไร
สวยสวยมากค่ะเกิดสองห้าสองสองห้าหนึ่งห้าเหมือนกันค่ะ
แบบสะพรึงมากโอ้
โอ้เยอะมาก สรุป
จังหวัดอะไรคะอะไร อะไรคือ
พี่สรุปผมสรุปให้ พี่เขาทำ อ่า FaceLock ไปสิบแปดวัน
ค่ะใช่ค่ะ
ช่วงบนนะครับแล้วก็ทำตาไปสิบเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ผลงานก็เป็นประมาณนี้ถ้าใครอยากจะทำหรือแบบมีหน้าก่อนทำคล้ายๆพี่เขา
ครับ
ลองส่งรูปมาปรึกษาดูแอดมินเรามีเป็นสิบ
ครับผม ครับผม
ตอบกันให้ไม่ทันเลย
ครับ
อ่าครับผม
ก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ
กดแชร์ กดแชร์ไปให้ทั่วโลกเลยให้รู้ว่าหมอไทยเก่ง
ใช่ครับ
อ่า อ่าแล้วยังไงต่อดีเกรงใจ
อ่า
โอเคค่ะ
พี่ครับ ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมพาไปดูสถานที่ดีกว่า
<laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะ พาไปดูไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมไปเองพี่อยู่กับเพื่อนก็ได้
อ่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะพี่อ่ะขิงฝากถือหน่อย
อ่ะพี่ขอขอไมค์พี่เขาก่อน
ไปไหนแล้ว
พี่ขอไมค์หน่อยพี่ขออนุญาตนะครับ
อ่ะเคย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพา
อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูสถานที่นะครับเผื่อใครอยากมานะครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูสถานที่นะครับพี่เขาแบบ
ฮอตมากเลยตอนนี้
ฮอตมากมีคนถาม
คนมาลุมคนมาลุมใหญ่เลย
ใช่คนคนไข้ถามเลยว่าพี่เขาทำอะไรมา
โอ้
อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูสถานที่ก่อนก่อนจบคลิปนะครับ
ก่อนจบคลิปใครอยากมาทำที่นี่นะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อยู่ใกล้ห้างไอคอนสยามนะครับอยู่ตรงข้ามอ่าดับเพลิงคลองสานอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลตากสินอยู่บนถนนเจริญนครนะครับ
อันนี้คือเส้นถนนเจริญนครนะครับ
อยู่บนถนนใหญ่ครับติดถนนใหญ่ครับ
อ่าตรง เยื้องเยื้องห้างไอคอนสยามนะครับตรงนิ้วที่ผมชี้ไปคือ ห้างห้างไอคอนสยามนะครับ
ไปไปข้ามถนนเร็วข้ามถนนเร็ว ไฟแดงพอดีตอนนี้ข้ามได้ข้ามได้ต้องดูนะครับรถเยอะนี่ครับ เราตอนนี้ไฟแดงข้ามได้ข้ามได้ อ่านะครับ
นี่นะครับห้างไอคอนสยามนะครับจะเยื้อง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 กับคลินิกธีรพรคลินิกนะครับ
มีรถไฟฟ้าผ่าน มีรถไฟฟ้าผ่านนะครับนี่นะครับรางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับลงสถานีเจริญนครได้เลยนะครับผมแล้วก็เดินมานิดเดียวครับผม
อ่า อ่า
และนี่คือตึกครับ
อันนี้คือตึกธีรพรคลินิกนะครับ
เป็นศูนย์รวมความงามนะครับ
ทั้งตึกเลยต้นไม้
นะครับแอดมิน bye bye ครับมีแอดมินครับนะแอดมินจี๊ดครับ bye bye ครับแหม
อ่าบายบาย
มีของมาฝากน้องคนไข้ของมาฝาก
โอ้ย
เต็มเลยไปดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถชนแป๊บหนึ่งครับ
แป๊บนึงครับก็คนไข้ที่เนี่ยชอบเอาขนมมาฝากนะครับบางทีพวกผมก็น้ำหนักขึ้นกันเยอะมากเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เอาขนมมาฝากนะครับเดี๋ยวเพิ่งข้ามเดี๋ยวรอรถก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็มีรถรถวิ่งผ่านนะครับรถเมล์ก็มีรถแท็กซี่ตุกตุก
อ่า
รถไฟฟ้าเนี่ยแท็กซี่ผ่านมาแล้วครับนี่แท็กซี่ผ่านมาแล้วอ่า
อ่าข้ามถนนกัน
มาข้ามครับ มีคนไข้เอาขนมมาฝากครับไปดูขนมจากคนไข้ครับ
อันนี้คือข้างในตึกนะครับติดถนนใหญ่ติดถนนเจริญนครนะครับก็มีที่จอดรถนะครับ จอดรถรอบรอบคลินิกเลยนะครับ
โอ้โหเรียกว่าเรียกว่าจอดสบายครับ
อันนี้ทั้งตึกนะครับธีรพรคลินิกนะครับอ่ามาตรฐานโรงพยาบาลนะครับ
นี่ครับรถ รถเบนซ์ใหม่คันแล้วครับรถเบนซ์ใหม่คันนี้ครับวันนี้ลูกค้าเยอะมากครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้เยอะอีกเยอะกว่านี้อีก
ใช่ใช่ฮะ
ถ้าใครมาจองดีๆอย่ามาดุมๆอ่านะครับผม
จอง จองคิวก่อนนะครับ
มีมีมีของมาฝาก ไหนอะ
อันนี้คือธีรพรคลินิกนะครับ
นี่นะครับ โอ้คนไข้เอาขนมมาฝากครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ ตอนนี้น้ำหนักพวกเราขึ้นกันเยอะเลยครับเนี่ยขนมมาฝากเต็มเลยครับ
โอ้โห
อ่านะครับผมงั้นขออนุญาตจบไลฟ์เลยเนาะ
ก็ ได้ครับถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ